ผมหมานอีกแล้วครับ ผมหมานครับ ว้าว เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เป็นสองดอกนี่ครับ ตั้ง อยู่เทิงขี้ดินเลยครับ ป๊าดครับ ซ้ำเห็ดระโงกขาวโลดเนี่ย ผมจะเคยเห็นไข่ใหญ่ปานนี้ครับ มึงเนี่ย พี่อันนี้ ฟังเสียงด้วยครับ ดอกนี้งามกว่าหมู่ครับ เห็ดเผิงหยังน้อนี่ครับ ดีเป็นดอกจังสีครับ ถ้าพี่น้องรู้จัก คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เด้อครับนี่ หาไข่ครับ นี่ เอาเกลือบูดเคี่ยออก เคี่ยเล่นๆครับเห็นอีดีครับ มึงเนี่ยคุณนะครับสวัสดีครับ มาอีกแล้วเด้อครับพาพี่น้องมาเก็บเห็ด มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เริ่มต้นกันด้วยเห็ดเพิงซาดครับมื้อนี้ เห็ดเพิงซาดเกิดใหม่ครับ เนี่ยพอดีงามๆเลย มาลุ้นน้ำกันครับ กำลังพอดีขึ้นงามๆครับ มาเด้อครับมาให้กำลังใจน้ำกันครับมื้อนี้ ไปสิพาพี่น้องย่างหาเรื่อยๆครับ มาลุ้นกันว่าสิหมานคือเก่าบ่ครับไป ตรงนี้ครับอยู่เป็นเปลี่ยนนี่โล่งๆนี่ เด้อบูปลาหน่อยนึงเด้อครับ เห็ดละโงกขาวครับ เย้เกิดอีกแล้ว เด็ก อีกดอกนึงครับ พี่จุ่มนึงงามๆอยู่นี่พี่เด็กใครก็นี่ดิ ดีงามๆเลยครับให้เด็กไข่ ข้างหลังอ่ะ มา สิมานครับ ได้กำลังใจแล้วครับอ่ะ อันนี้กำลังเป็นไข่ครับ เนี่ยเห็ดละโงกเป็นไข่ขึ้นอีกแล้วครับ เกิดรอบใหม่อีกแล้วครับ อีกอันหนึ่ง หาครับหาแถวๆนี้แหละครับ แถวมีจูมัน เห็ดเพิงอย่างน้อนี่ครับ ดีเป็นดอกจังสีครับ ถ้าพี่น้องรู้จัก คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เด้อครับนี่ บ่แม่นเห็ดเพิงสาดเด้อครับแล้วก็บ่แม่นเห็ดเพิงนกยูงครับ ดอกจังสีครับ คอมเมนต์บอกผมเด้อครับ อีกไข่หนึ่งครับพี่ อันนี้ออกจากไข่แล้วครับ จากดอกเนาะอันนี้ ดอกเดียวอู้ อยู่กับลูกหลา ว้าว ผมหมานอีกแล้วครับผมหมานครับ ว้าว เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งสองดอกนี่ครับ ตั้ง อยู่เทิงขี้ดินเลยครับ ที่เด็ดครับที่เด็ดมื้อนี้ครับ ป๊าดไข่เห็ดละโงกเหลืองยังมาใหญ่แท้ ป๊าดครับ ซ้ำเห็ดละโงกขาวโลดมึงเนี่ย ผมจะเคยเห็นไข่ใหญ่ปานนี้ครับ ยังบ่เบิดซ้ำนี่ครับ แวบ อ๋อ อีกคู่ ปาด ปาด มันปลายังหลายครับ มึงเนี่ย พี่อันนี้ แต่สะอ่อนบ่ครับมีอีกว่าล่ะ พี่มีอีหลี อีกไข่หนึ่งในปลาครับ ปาดมาเบิ่งในกระตาครับพอดี ว้าว เนี่ย ผมหมานครับ เห็ดตะไคร้ครับ หนึ่งดอกงามๆเลยครับ พอดี กำลังเป็นไข่ขึ้นอีกครับ แกะอีกครับ ตั้งโคโลอยู่เทิงดินนะรถ เป็นจูมแล้วครับวันนี้อยู่นี่ใช่ล่ะ เห็ดโยมยาน เอ้เป็นจูมแล้วครับ อัปเดตครับ อีก3ครับ กำลังแตกดินขึ้นมาเลย เด้ ให้พี่น้องทายว่าสีใดครับ เฉลยครับสีเหลืองครับ ดี เห็ดพวมกำลังเป็นไข่ขึ้นครับมื้อนี้ มาพี่ พี่มาพี่ เอานี่ก้อนครับ สีเหลืองครับ เอา <laughs> มันไข่เห็ด แต่มันหมักบุก 3 4ไข่ครับอยู่นี่ เอา หลายเติบอยู่ครับ คืออยู่ผู้เดียวเท่อันนี้ไหม บ่เหงาบ่ ครับเห็ดหัวขาวพี่บ่ มีหมู่ไปเฮ็ดเพิ่งเขาบ่ครับ ดีได้อีก2ครับ หมู่นี้ก็กำลังเป็นไข่ครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ นี่ เป็นได หมู่ใหญ่เติบอยู่ครับ <laughs> หลายไข่เติบไปเลยครับเป็นไงเนาะครับเก็บเห็ดมื้อนี้ พี่น้องมักบ่เนาะครับมาสับเหงื่อนะครับ <laughs> พี่น้องมักบ่เนาะครับพี่น้องมักก็ฝากให้เด้อครับฝากกดไลค์ให้แน่ครับกดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำคันมักอีหลีก็กดติดตามให้พร้อมเด้อครับเป็นกำลังใจกันครับอยู่กันจนจบคลิปกันเด้อ อย่าเฝ้าหนีปากันครับหาอีกครับ กินข้าวก็แล้วครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ห้อยนี่บ่แม่นหยังเด้ครับ เอาเกลือบูดเคลียร์ใบตองไม้ออกเบิ่งแหน่เบิ่งห้อย ป๊าดตรงนี้ นี่ โอ้ หาไข่ครับ นี่ เอาเกลือบูดเคลียร์ออก เคลียร์เล่นๆครับเห็นอีหลีครับ เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ต่อด้วยครับ เบิ่งอันนี้ครับ ว้าว อยู่ผู้เดียวอีกแล้วครับหาหมู่ให้ก่อนครับ อันนี้ก็กำลังเป็นไข่ครับ เห็ดกำลังเป็นไข่ขึ้นครับมื้อนี้ บ่ได้ปกไว้เด้อครับเพิ่นมาหาหลายก็เลย เอาเลยเนาะ <laughs> เอาเลย สิพาให้เบิ่งอันนั้นครับดูหั่นปักหลายเลยครับพี่ นี่ มาพี่มาพี่มาพี่ เรียงลำดับชั้นเลยครับ1ครับ2ครับ ไงเอาไงเอาเลย3ครับ3อยู่นี่ เอาเบิ่งดอกนี้ครับให้งามบ่นี่เอา นี่ แม่ จูมงามครับ ดอกนี้งามกว่าหมู่ครับ รุ่นเดียวกันจักหาดอกเบิ่งเด้เนาะ อยู่ข้างๆกันครับ ฟังเสียงเด้อครับ ดีครับอีกไข่หนึ่งครับ ตั้งอยู่ผู้เดียวครับบ่เหงาบ่ มาลุ้นกันว่าเห็ดหยังครับ <laughs> เห็ดขาวดินครับ แตว ตัวโดยเห็ดตะไคร้อีกจุ่มหนึ่งครับ ดมบ่ครับ ดอกนี้อยู่ข้างห้องน้ำครับ ตั้งอยู่ผู้เดียวโคโลครับ มีหมู่แหน่อยู่บ่หาหมู่กันครับ หมู่เพิ่นอยู่ข้างห้องนะพี่ครับ อันนี้ไข่เดียว หมู่อยู่ไกลครับ อยู่เป็นจุ่มอยู่ไสน้อ อยู่ใกล้กันครับเอาอยู่เหอะใดเหอะใดเอาอยู่เหอะนั่นบางอย่างนี่ อ๋อพี่หมู่เพิ่นอยู่ในป่าครับ ไปเบิ่งนี่ผมยังนี่ ไข่ครับ นี่กำลังเป็นไข่ที่ดอกใหญ่ออกจากไข่ครับ ว้าว สองครับ เอาแต่อันนี้เนาะ นี่ ใหญ่เลยครับ ดอกซ้ำเขียนเลยครับ มานแล้ว มานแล้วรอสิเมื่อครับ ปาดออกดีๆทำความสะอาด นี่ หนึ่งจุ่มครับ ดี สีขาวงามอยู่ครับ จุ่มหนึ่งกับมีคายอยู่เด้อนี่เอาครับ อัปเดตครับ มาอัปเดตผลงานในกระตาครับวันนี้ เป็นยังไงงามบ่ล่ะครับ โอ้พอดีงามเลยครับ นี่ สกโลกเลยครับ สายมาเริ่มเห็นมองละดอกสองดอกแล้วครับ สิพาพี่น้องอวยเมื่อเลยครับวันนี้ สรุปผลงานในกระตาสกอนครับ <laughs> บางยาสีขาวโอ้บางยาสีเหลืองวันนี้สีขาว เด้ผลงานในกระตามันนี่ถือว่าหลายเติบเด้ครับ หนักอึ้งตึงผมนี่ประมาณจาก2-3 โลพุ่นละครับ เติบหนึ่งอยู่จังไดกะขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่โยมกันจนจบ ขั้นมากับฝากให้เด้อครับฝากกดไลค์แหน่กดแชร์นำกดติดตามให้พร้อมครับอีต้นมักหลายเด้อครับอยู่กำลังใจกันครับ โยมกันโดนๆเด้อครับไปจังพอกันเมื่อหน้าครับ สวัสดีครับ มาซับเหงื่อนะครับเนี่ย